มีข่าวลบไหมครับผมพยายามหาอยู่อาจจะยังไม่มีข่าวเฉาอะไรผมอาจจะต้องสร้างก่อนจะได้จะได้มีเรื่องราวอะไรแล้วมันไม่ดี <laughs> ไม่น่าดีกับค่ายครับอ่า Newery ศิลปินเดี่ยวผู้มีเสียงร้องละมุนครับก็ละมุนบ้างสากบ้างครับแล้วแต่วันบางวันแห้งอะไรก็ไม่ละมุนไอ้พูดได้ไหมไม่รู้พี่นิวค่าห้าเจ็ดห้าแปดห้าแปดห้าห้าแปดห้าสี่เจ็ดสี่ เหมือนแบบ feel แบบว่าเวลาเราขำแล้วเราพิมพ์อะครับมีโอกาสทำเพลงเข้าพรรษาไหมคะแล้วก็มีคนบอกขอเพลงนี้ตอนออกงานด้วย <laughs> อะไรเงี้ยเราน่าจะไม่เล่นนะ
ทำใจไม่ได้จริงๆ เมื่อเธอต้องการจะเดินหนีจากฉันไป แต่ไม่เห็นทางใดๆจะรั้งให้เธออยู่ตรงนี้ สุดท้ายก็คงต้องปล่อย ให้เรื่องราวจบลงเหลือเพียงอดีต จดจำไว้ทั้งทั้งที่รักเธออยู่อย่างนี้ ต้องยอมเข้าใจไม่อาจฝืนเมื่อเธอเลือกแล้วที่จะไป ในคืนที่ทุกๆอย่างฉันดูสวยงามแต่ความรักในวันเก่ากำลังหายไป อะไรที่เราเคยทำที่ใดที่เราเคยไปก็คงจะไม่มีความหมาย เมื่อชีวิตไม่มีเธอ
สวัสดีครับ Billboard Thailand ตอนนี้อยู่กับผม Newery นะครับและคุณกำลังอยู่ในรายการ MeChat ครับผม วันนี้ก็เลือกเพลงต่อจากคืนนี้ฉันจะไม่มีเธอแล้วนะครับมาเป็น live session พิเศษในวันนี้นะครับเพราะว่าเพลงก็เริ่มกลับเข้าชาร์ตอีกครั้งหนึ่งแล้วครับก็อยากจะให้ทุกคน ได้ลองฟังกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังนะครับลองไปฟังกันดูนะครับผม เพลงนี้ก็นำเรื่องราวความรักในอดีตนะครับที่เคยผ่านเข้ามาที่มันจบลงไปแล้วครับเป็นเพลงเกี่ยวกับการที่เราถูกผู้หญิงคนหนึ่งบอกเลิกครับแล้วเรารู้สึกว่าโลกมันเทาลงเพลงนี้ก็จะมีการเปรียบเปยด้วยกับสถานที่บรรยากาศต่างๆที่มันก็ยังคงสวยงามเหมือนเดิมเหมือนปกติที่ทุกคนเห็นนะครับแต่ว่าในมุมมองของคนที่แบบถูกบอกเลิกอะครับมันก็มองไม่เหมือนคนทั่วไปครับทุกอย่างมันดูมันดูมืดลงครับประมาณนั้น
แล้วอย่างปีนี้ล่ะคะเราจะได้เห็น Newery ทำอะไรใหม่ๆหรือมีซิงเกิลใหม่ เพิ่มเติมมากขึ้นไหม
ก็เดี๋ยวจะมี อี พี อัลบั้มแรกของผมนะครับ ปล่อยมาให้ฟังกันแน่นอนในปลายปีนี้นะครับ ซึ่งเราจะมีปล่อยมาเป็นซิงเกิลให้ได้ฟังก่อนนะครับ เร็วๆนี้นะครับ ก็รอฟังกันได้เลยครับผม โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา search กันว่าถ้า search Newery ใน Google แล้วเราจะเจออะไรบ้างครับ หน้าแรกก็เป็นอ่าขึ้นมาก่อนเลยนะครับ เป็น เพลงต่างๆนะครับที่ผมเคย ได้ปล่อยไปนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังเพลงไหนครับ ลองเข้าไปฟังกันดูนะครับ ประวัติ Newery เจ้าของเพลงกลิ่นดอกไม้ เพลงฮิต TikTok สองพันยี่สิบสาม ครับ เป็นหนึ่งในผลงานเพลงของศิลปินหนุ่ม Newery ทำนองฟังสบายครับ ไม่ไม่แน่ใจฟังสบายไหม แบบมันจะมีแบบว่าเครื่องดนตรีจีนๆเต็มเลยครับในเพลง
จริงคำว่า Newery มีที่มาที่ไปยังไงคะเราเป็นคนตั้งเองไหม
ใช่ครับ จริงๆตั้งชื่อ Newery ไว้เล่นเกมครับ ตอน อ่าช่วงแบบว่าประถมช่วงมัธยมต้นนะครับ ซึ่งก็ไม่มีความหมาย ใช่ ให้ให้มันดูแบบ unique ไว้ก่อน มีข่าวลบไหมครับผมพยายามหาอยู่อาจจะยังไม่มีข่าวฉาวอะไรเงี้ยผมอาจจะต้องสร้างก่อน จะได้จะได้มีเรื่องราวอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ดี <laughs> ไม่น่าดีกับค่ายครับเอาอันนี้เป็นรูปสมัยแบบว่าทำ เอ็ม วี ตั้งแต่นั้นมาครับ ชื่อ ชื่อซิงเกิลของผม ก็เขินเหมือนกันแต่งตัวแบบว่า เหมือนแบบไป
ดูเนาะ
อะไรอะเออล่าเมาคีหรืออะไร ไม่รู้เหมือนกันอ่า Newery ศิลปินเดี่ยวผู้มีเสียงร้องละมุนครับ ก็ละมุนบ้างสากบ้างแบบแล้วแต่วันบางวันแห้งอะไรก็ไม่ละมุนไอ้พูดได้ไหมไม่รู้ โอเคครับนี่เป็น Facebook Page ผมเองครับ อันนี้เนี่ยเพิ่งอัปเดตตารางงานไป <laughs> เป็นรูปเป็นรูปครับ ก็อันนี้เป็นร่วม Line Melody กันมาครับ ส่วนใหญ่ Facebook นะที่ผมว่ายอดไลค์เยอะๆเลย ผมไม่รู้ว่ามาจากไหนหรือว่าใครไปยิง ad ให้ผมนะ แต่แบบพอผมลงรูปแบบว่าไปเล่นพวก campus หรือว่า school tour ครับ แบบเออยอดไลค์มันเยอะมากเลย
อ๋อเหรอ
แบบกระโดดเลยอะ ปกติแบบนิดหน่อยเองครับอ่าอันนี้จะมีลงงานงานเบื้องหลังบ้างครับ อันนี้ก็แบบว่าไปร่วมทำเพลงเขียนเพลงกับบอมมุมาครับ หลายๆคนอาจจะคุ้นชื่อครับ เป็นนักแสดงซีรีส์ครับ
ค่ะ
ก็เป็นผลงานชิ้นใหญ่ของผมเลยครับ ที่ร่วมทำกับเพื่อนผมครับอ่าก็รอติดตามครับเร็วๆนี้ได้ได้ฟังแน่นอนครับ ส่วนใหญ่ไม่มีอะไรเลยครับแต่ว่า <laughs> ลงแบบว่าลงรูปครับ แล้วก็อ่ามันส่วนใหญ่จะมีแบบลงกับแฟนด้วย ใช่แบบว่าหวานๆกุ๊กกิ๊กบ้างอะไรเงี้ยผสมผสมกันไปครับโอ้อันนี้คือแบบว่าได้รับเกียรติจากพี่โตนบาลีนะครับ แบบว่าเหมือนชวนไปร่วมแจมครับใน live session นะครับ ใช่เพลงใครเห็น ก็คิดว่าแฟนนะครับ ถ้าจำไม่ผิด
ปกติเราเล่นพวกแบบ ลง story อะไรอย่างงี้
ลงนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ลง story แบบ ว่าไปไหนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ เหมือนบางทีผมก็ทำ cover ลงด้วยตามแบบว่า ไอ จี Reel อะครับ อันนี้แล้วกัน อันนี้ก็แบบ เพลงอมวยหายครับ เราก็แบบเหมือนก็ก็ทำของเราไว้อัดไว้ให้เรียบร้อย เราก็มา lip sync แต่งตัว feel แบบว่าตรุษจีนหน่อยครับอะไรเงี้ยแต่เหมือนส่วนใหญ่คนจะชอบที่ผมไปเล่นคอนเสิร์ตกันนะครับ เนี่ยอย่างอันเนี้ยอ่ะคนดูเนี่ยหนึ่งจุดหนึ่งล้านเลยครับ เพลงนี้แหละครับ ต่อจากคืนนี้ครับ ก็มีอันนี้อันนี้ผมชอบมากเลยครับ ไปโรงเรียนศึกษานารีครับ ผมก็ฝึกแบบว่าถ่ายเซลฟี่บนเวที แล้วก็ให้เห็นคนดูด้วยครับ ซึ่งผมไม่เคยทำเลยนะ แล้วแบบก็งงๆ แต่แบบเออคนก็ชอบกันนะครับ แล้วก็แชร์กันเต็มเลยครับ โอ้คล้ายๆคล้ายๆ ไอ จี เลยครับ TikTok เหมือนเหมือนว่าเราจะลง ไอ จี ด้วยลง TikTok ด้วยครับ แบบคู่กัน แต่บางอันก็ไม่ได้ลงใน ไอ จี นะครับ อย่างอย่างอันเนี้ยผมก็ทำสนุกสนุก ก็เอาเอาเพลงของพี่โจอี้มา มาร้องแบบตลกตลก ก็คือไม่ได้เกี่ยวกับเพลงเลยผมเหมือนผมแกล้งแกล้งเล่นว่าแบบผม cover เพลงนี้นะ สัญญาเดือนหกใช่ ผมก็มาร้องนับเลขของผมไปอะ
ลองลองอ่านคอมเมนต์ดูบ้างดีกว่า
ก็แบบสมมติอันนี้นะครับ อันนี้เป็นคลิปปั่นๆของผมก็แบบพี่นิวค่าห้าเจ็ดห้าแปดห้าแปดห้าห้าแปดห้าสี่เจ็ดสี่เหมือนแบบ feel แบบว่าเวลาเราขำแล้วเราพิมพ์อะครับเราก็จะแกล้งแบบขำมากจนแกล้งแบบว่าพิมพ์มั่วอะไรเงี้ยใช่ แล้วก็มีคนบอกขอเพลงนี้ตอนออกงานด้วย <laughs> อะไรเงี้ยเราน่าจะไม่เล่นนะม่วนครับโบอะไรเงี้ยมีโอกาสทำเพลงเข้าพรรษาไหมคะ ก็อย่างอย่างช่วงปล่อยเพลงใหม่อะครับเพลงเพลงเนี้ยครับต่อจากคืนนี้ใช่ไหมผมก็เล่นพวกอะไรบนหัวด้วยอะไรเงี้ยก็ก็ mass ขึ้นมา จากคุณมัมมี่อะไรนี่มัมหมาค่ะเอ็นดูหน้าตาคน sad ฟังเพลงนี้ทุกวันทุกอย่างมันตรงมากเลยอะไรเงี้ยแบบมันก็มีความ relate กับแฟนเพลงครับ YouTube นะครับ อันนี้ก็เป็น Official เอ็ม วี นะครับผม ส่วนใหญ่ผมเห็นนะแฟนเพลงก็จะมาเม้นแบบเหมือนเกี่ยวกับเรื่องของเขาอะเหมือนเหมือนเหมือนเขาได้ระบาย ผมชอบอันนี้นะเนี่ยสามสิ่งที่เราอยากบอกเธอครับหนึ่งคือเราอยากเติบโตไปพร้อมเธอ แต่ทำได้แค่มองดูเธอเติบโตสองขอบคุณที่ทำให้รู้ว่ารักไม่จำเป็นต้องครอบครองก็ได้สามไม่ว่าเธอจะอยู่ในอ้อมกอดใครขอให้เธอมีความสุขเสมอ ผมรู้สึกว่ามัน มันก็เจ็บแต่ว่ามันก็ปล่อยวางได้ครับแบบเหมือนเหมือนเราก็ยอมรับในการตัดสินใจของคนที่เขาแบบไปจากเราอะไรเงี้ยใช่ ก็อย่างอันนี้ก็ชอบครับ มีภาพความฝันของเรามีเรื่องราวดีๆมีความทรงจำ แต่วันนี้ไม่มีเธออยู่ตรงนี้แล้วครับ ก็ relate กับสิ่งที่ผมอยากจะสื่อพอดีแบบอยากจะขอบคุณนะครับที่แบบว่าชื่นชอบกันเสมอมาครับแล้วก็ดีใจที่เพลงผมก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตใครหลายคนนะครับอาจจะไม่มากก็น้อยอะไรเงี้ยเราก็อยากตอบแทนด้วยการที่เราก็จะทำผลงานใหม่ๆดีๆออกมาเรื่อยๆครับก็คือเราก็ไม่หยุดแค่นี้แน่ๆครับก็อยากให้รอติดตามกันครับ ฝากเพลงนี้นะครับ ต่อจากคืนนี้ฉันจะไม่มีเธอแล้วนะครับ แล้วก็ฝากเพลงล่าสุดที่เพิ่งปล่อยไปด้วยนะครับ รอเธอจนหายเปียกปอนนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยฟังก็ลองไปฟังกันได้นะครับ ได้กำลังใจดีๆแน่นอนครับจากเพลงนี้ ฝากติดตามนะครับ อี พี อัลบั้มที่จะปล่อยด้วยนะครับ ใน ช่วงสิ้นปีนี้นะครับ แล้วก็จะมีซิงเกิลปล่อยให้ได้ฟังกันแน่นอนครับ เร็วๆนี้จาก อี พี อัลบั้มนะครับ รอติดตามฟังกันได้นะครับ ก็ถ้าทางโซเชียลนะครับ สามารถติดตามได้ที่ Instagram new dot newery นะครับ แล้วก็ Twitter new dot newery Facebook page Newery ก็สามารถติดตามทางค่ายนะครับ ได้ที่ ไอ จี นะครับ What the Duck Music นะครับ แล้วก็ TikTok ก็มีด้วยนะครับ แล้วก็ Facebook Page What the Duck นะครับ แล้วก็ติดตามทุกแพลตฟอร์มของ Newery และ What the Duck ด้วยนะครับผม